สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะ เรียกว่ามา นี่ทุกคนอันนี้เป็นDarmoshark M5 Pro mini อะไรวะ Darmoshark M5 Pro นะทุกคน คือตอนนี้มันจะมี ถ้าเป็น line up ของ Darmoshark ที่เป็น Finger Tip Mouse เนี่ย มันจะ มีตัวนี้ แล้วก็ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ที่ไม่ใช่ตัว Pro แล้วก็ตัวที่เป็น Air ที่เพิ่งออกมาล่าสุด ซึ่งตัว Air มันใช้เป็น carbon composite ปะแบบคือราคามันต่างจากตัว Pro 1,100เลยเว้ยแชทแล้วตัวธรรมดาคือถูกกว่านี้ประมาณ300ซึ่งฉันก็เลยคิดว่า คือ Mouse ทรง fingertip อะเป็น Mouse ทรงที่ ถ้าถามฉันคือส่วนตัวก็น่าจะ ไม่ค่อยที่จะเลือกใช้เท่าไหร่ แต่แบบ มันก็เป็นตัว entry ที่น่าสนใจไง เพราะว่าอย่าง G-Wolf อะที่เป็น fingertip อะ ราคามันแบบ 4-5 พันอะ อันนี้มันแบบ 2-3 พอได้อยู่ แล้วฉันสังเกตตัวเองเวลาตอนที่จับ OP1 8K ใช่ไหมทุกคน ฉันรู้สึกว่าฉันจับแบบ fingertip ผสมคอไว้แชทก็เลยแบบ เฮ้ย น่าลองมาดูว่าจะแบบดีไม่ดีระเบิดไม่ระเบิด เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย นะโอเค ภาพมาพอสมควร นะครับทุกคนจริงๆฉันแอบแกะเปิดดูแล้วเพราะว่าจริงๆมันจะมีเป็นพลาสติกใสซีล ไปรอบหนึ่งแต่ว่าฉันเรียกว่า แอบขอแง้มๆแอบดูสักหน่อยละกัน ว่า เป็นยังไง แววเปิดกล่องมา ก็จะเจอเป็น Mouse นะจริงๆมันดูดีกว่านี้แหละแต่ว่าฉันแอบแกะดูแล้วนี่ทุกคน ข้างในก็จะเป็น Mouse ห่อมาซึ่ง ขนาดมันเรียกว่า เล็กมากแชท มันเล็กมาก โอเคปะ เนี่ยมันเล็กแบบ เล็กเวอร์อะเล็กสุดๆไปเลยอะคือแบบถ้าเทียบกับ OP1 อะดูดิ <laughs> แบบ หายไปครึ่งนึง ฉันไม่รู้ว่า OP1 มันเป็นปัญหา coating หรือเปล่าใครใช้แล้วเป็นแบบสี เป็นแบบนี้บอกได้นะ เล็กมากคือจับก็คือยังไงก็ น่าจะไม่โดนอุ้งมือแล้วเห็นไหม แล้ว OP1 ฉันก็จับอย่างนี้นะ แต่ว่าเวลาเล่นอ่ะมันจะมีจังหวะที่แบบมาชนอุ้งบ้าง แต่เห็นเขาบอกว่า feet stock อ่ะ อย่าไปใช้ ทิ้งได้เลย แต่มันดูใต้ล่างกันนะฮะ โฟกัสไหม รู้สึกว่าตรงกล้องมันมืดๆเนาะ ไม่มีไฟเติมเท่าไหร่ ให้ดูกล้องบน กล้องบนจะไม่โฟกัส ดูกล้องหลังแหละ นี่นะ ด้านล่างก็จะมีเรียกว่าเป็น DPI แล้วก็อันนี้ได้เป็น polling rate ป่ะ RPT แล้วก็โหมด Bluetooth กับ wireless 2.4 นะ คลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวา M4 M5 Mouse กลาง แต่เห็นเขาบอกว่าตัวแต่แรกตัวรุ่นแรกอ่ะจะมีปัญหาเรื่องเรียกว่า QC อ่ะ เรื่องแบบสวิตช์มัน wobble แต่อันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยนะ แต่ฉันรู้สึกว่ามันมีระยะ post P travel นิดนึงเวลาคลิก แต่เสียงโอเคนะ ตัวนี้ใช้เป็นสวิตช์TTC ป่ะ TTC Green ถ้าจำไม่ผิด ตัวรุ่นแรกจะใช้เป็น Kailh White Base แล้วก็ตัว Air ที่เป็นคาร์บอนอ่ะจะใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot ซึ่งถ้า Huano Blue Shell Pink Dot มันคือสวิตช์ตัวเดียวกับที่ Pulsar X Lite V2 ใช้ มันก็จะแรงกดจะใช้เยอะกว่าหน่อย อันนี้ก็รู้สึกว่า เบาอยู่นะ สวิตช์ค่อนข้างเบา เสียงค่อนข้างแบบ clicky clicky ประมาณหนึ่ง ตัวส่วน OP1 มันเป็น Kailh GM มั้ง แต่ของ OP1 อ่ะ ฉันชอบที่ว่าคลิกอ่ะ คลิกมันไม่มีแทบไม่มีระยะ post P travel เลยทุกคน แบบกดปุ๊บไปกดปุ๊บไป แต่ว่า ตัวเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบว่า นิดนึง นิดนึง อ่ะ ไม่ใช่สวิตช์ดิ เซนเซอร์ เซนเซอร์เหมือนจะเป็น3950 ถ้าจำไม่ผิดนะ กล่องไม่บอกปะ เป็น 3950 ในส่วนของ เซนเซอร์ ก็จะใหม่กว่าตัวรุ่นแรก รุ่นแรกเป็น 3395มา โอเค เราไปดูของข้างในกล่องกันต่อ ด้านในสุดจะมีเป็น grip มาให้ มี grip tape มาให้นะทุกคน แล้วก็เป็นพวกคู่มือ โอเคหมดละ ไม่ใช่ยังมีนี้อยู่ มีนี้อยู่ แต่ grip tape ฉันน่าจะใช้ของอันตรกายนะ เพราะว่ามันหนา ฉันไม่ชอบ grip tape ที่มันหนาๆ แต่เขามีนี่ให้ด้วยนะ ของ M4 M5 Mouse 4 Mouse 5 ดูดี แล้วก็คู่มือ ตัว Mouse อันนี้เป็น tri mode ทุกคน เป็น3โหมดใช้ได้ทั้งสาย 2.4 แล้วก็บลูทูธนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ กับ น่าจะเป็น feet สำรองปะใช่ไหมแล้วก็ feet สำรองมาให้ แต่ฉันไปอ่าน Review มาว่า feet เดิมๆคือ ทิ้งไปได้เลย <laughs> ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับที่เราใช้ RS2 มาหรือว่าแบบใช้ที่มันเป็น .ptfe มาจะแบบ gliding น่าจะคนละ feel กันเยอะ มาแล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีเป็นตัว dongle นะทุกคน แล้วก็ สาย น่าจะยาวพอสมควรอยู่นะอุ้ยสายก็แอบหนานะโอเค คือสายอ่ะฉันบอกเลยว่า ไม่เหมาะแก่การใช้ แบบมีสาย เพราะว่ามันค่อนข้าง คือแค่จับก็รู้สึกได้ว่ามันหนักอ่ะมันน่าจะรั้งอ่ะ ถ้าเทียบกับ ของตัว Pulsar ที่มันเป็นสายชาร์จของมันเองฉันว่า Pulsar สายทำดีกว่า เพราะว่าสายมันค่อนข้างเบา มันเบาพอๆกับ OP1 แต่ OP1 มันทำมาดีกว่า โอเค อันนี้ก็ โอเค not bad โอเค เราก็ต่อเข้ากับ ตัว receiver ปิ้ง ท่านี้อ่ะ น่าท่านี้ เจอไหมครับ เจอ Mouse ไหม มันควรจะมีจอขึ้นปะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยใช้ นี่ไงมีไฟขึ้นแล้ว มีไฟขึ้นเห็นปะ ในกล้องมันเห็นปะ นี่ โอเค แล้วเราก็ทำไงต่อ เฮ้ยมาเจอแล้ว มันเจอ Mouse เราแล้วทุกคน มันเจอ Mouse เราแล้ว dot ที่ฉัน everyday using คือตัว Ultraglide RS2 นะฮะ บอกเลยว่า โคตรซิ่ง ยิ่งใช้กับแผ่นกระจก โคตร โคตรของโคตรซิ่ง <laughs> มันซิ่งมากแบบสุดๆ โอเค เดี๋ยวเรา ลองแกะ feet stock ใช้ดูนะ ทำไมกาวเขามัน ดูเป็นกาวเนาะ มันพีลยากจังอะ <laughs> แล้วก็ฉันไม่ดูว่ามันเรียกว่าอะไรเขามัน disassemble ได้ง่ายมากนะมันถอดง่ายมากเลย เราแค่แกะ feet ออกใช่ไหมเราแกะ feet ออกแล้วเราก็มันจะมีสกรูอยู่ตรงนี้ แล้วก็แกะออกมาได้เลย easy แบบสำหรับใครจะ เอาไป mod ไปอะไร โอเค ซอฟต์แวร์ เหมือนจะเป็นเว็บซอฟต์แวร์หรือเปล่า อุ๊ย โห มันดูเบามากเลยอะแชท เซนเซอร์ ตำแหน่งเซนเซอร์อยู่ประมาณกลาง Mouse นะ อาจจะล้ำมาท้ายๆหน่อยนิดนึง เวลาหัน Mouse ก็จะแบบ ไม่ค่อยรู้สึกว่า Mouse หันเท่าไหร่ นี่ เราเลือกสี Mouse ในเว็บทำไมกันนะ เป็นเว็บ driver ทุกคน โอเค น่าจะ setting แล้วก็ driver version จะเป็น beta อยู่ factory reset หนึ่งที แล้วเราก็ ปรับ DPI เป็น 1,600 confirm polling rate 1,000 Double DPI level ใช้ ฉันชอบตั้งเป็นเลเวลเดียวเพราะฉันไม่ชอบมีอะไรเยอะแยะ โอเค macro ไม่ต้อง polling rate ก็ 1,000 ไปก่อน อันนี้ macro อันนี้ มันมีไฟด้วยเหรอ อ๋อ ไฟตรง scroll wheel เห็นปะ ในกล้องมันเห็นไหมนะ ในกล้องมันเห็นไหมนะ น่าเห็นนะ เป็นไฟตรง scroll wheel อันเล็กๆ น่ารักน่ารัก ปิดไป แต่ฉันไม่รู้สึกว่ามันกระตุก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 ว่ะ Scroll wheel direction Ripple Control Motion Sync ปิดครับ ข้อดีของ Motion Sync ก็คือมันจะ เรียกว่าอะไร มันจะ ฉันรู้สึกว่าถ้าเปิดอะเวลา tracking อะมันจะค่อนข้าง smooth ขึ้น แต่ที่แลกมาก็คือ delay Recovery time น่าจะเป็น low ไปเลย 0.7 07 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 โอเค 0.07 ไปเลยก็ได้ Angle adjustment ไม่รู้ eSport mode คืออะไรอะ Both the sensor and the main controller enter mode for the response but increase power consumption reduce battery life. Overclock gaming mode Debounce time สัก3แล้วกัน e-sport mode แต่เอาจริง coating อะรู้สึกโอเคนะ ค่อนข้างหนึบมือเลย รู้สึกว่าหนึบมือกว่าของ OP1 ด้วย OP1 มันจะออกแบบถ้าเหงื่อออกมันจะออกลื่นๆอะอันนี้มันรู้สึกแบบมันอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเล่นไปนานๆพอมันชุ่มแล้วอะชุ่มเหงื่อแล้วมันจะขนาดไหน แต่เดี๋ยวเราเอา Ultra Grip นะ Hunter Glide Hunter Grip มาใช้ มันก็จะหนืดอยู่สบายๆเลย มา ลองด้วยอะไรง่ายๆ นั่นก็คือ ฉันรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เราจับ fingertip ก็จริงนะ แต่ เรา ขยับทั้งคอทั้งไอ้นี่เลยว่ะ <laughs> ทั้งแบบทั้งแขนเลยอะ คือถ้าอันเนี้ย ถ้า OP1 น่ะฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบขยับทั้งแขนนะมันขยับแค่เนี้ย เฮ้ย อุ้ย feel good นะ มันคือถ้าเป็น OP1 อ่ะ ฉันเวลาดึง Mouse เข้าตัว เวลาที่เรา ดึง Mouse เข้ามาอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบมันติด เราต้องลากแขนลงแต่นี้มันแบบ เฮ้ย มันแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกๆ ขอดึงจอเข้ามาหน่อย โอเค ต้อง แต่ที่แน่คือ feet มันหนืดมากเลยอะ feet มันหนืดมาก แต่น่าจะไม่ต้องปรับนะ เพราะว่า feet มันหนืดอะ ลองปรับ โอเค แต่คลิกเสียงดังกว่า OP1 นะ ยังไม่ให้แชทฟังเสียงคลิกเลย ASMR จะเริ่มในอีก 3 2 1 คลิกซ้าย นี้คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา Mouse กลาง M4 M5 อุ้ย แต่เมื่อสังเกตว่า Mouse กลางกดโคตรยากเลย ใช้แรงกดเยอะมากเลยอะ กดเยอะ กดยากมาก Mouse กลางกดยากมาก step กำลังโอเค ไม่แปลก full size แต่ว่า OP1 Mouse กลางกดง่ายกว่าเยอะเลย โน้ตนะโน้ต แต่ feet มันแบบ feet มันหนืดอะ <laughs> ฉันไม่ชินเลยว่ะแชท ความรู้สึกตอนที่ลาก Mouse เข้ามาแบบ เวลาที่เราลาก Mouse ลงข้างล่างอะ ปกติอะพอลากลงมาอย่างงี้ใช่ไหมลงมาอย่างเงี้ย ลงมาปุ๊บ มันจะติดอุ้งใช่ไหม ถ้าเป็น OP1 อะมันจะติดอุ้งแล้วก็จะดึงมือลง แต่อันนี้พอลากปุ๊บแบบว้าวมันรอดไปเลยอะ แต่ฉันรู้สึกว่ามันแบบมันอิสระดีนะ มันแบบเราแค่ใช้นิ้วคุม แล้วก็วางข้อมือไว้ แต่ฉันว่ามันเริ่มลื่นแล้วฉันว่าต้องยังไงก็ต้องติดกริป ยังไงก็ต้อง ติดกริป ลอง target ไม่เอานี้เอาแค่ 360 อ่ะ ขอ static ด้วยขอ static ด้วย เอ๊ะแต่เอาจริง ไม่โอเคนะ แต่ถ้าเปลี่ยน feed อาจจะแบบ feel great กว่านี้เยอะ รู้สึกว่ามันหนืดๆ เฮ้ยแต่ทำไมพอฉันจับไปมันก็ยังแบบว่าเรียกว่าอะไร มันก็ยังมาชนอุ้งอยู่ดีว่ะ เฮ้ยมันเริ่มมาชงอุ้งชนอุ้งมือ โอเคเดี๋ยวเราลองกับแผ่นกระจกนี้ นี่ก็คือ mainly ฉันใช้แผ่นกระจกนะแต่ว่า ช่วงนี้อากาศมันเย็นเลย มันเย็นแล้วแบบฉันรู้สึกเหมือน มันเย็นข้อมือดิ มันเย็นเกิน เฮ้ยลื่น ลื่นอยู่นะ หรือว่าที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยนี่คือมันของตัวธรรมดาป่ะแต่ฉันรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตัวโปรอ่ะ มันลื่นนะ มันกระจกมันลื่นเลยอ่ะ มันลื่นพอๆกับ RS2 เลยอ่ะ แต่ RS2 มันแอบลื่นกว่า ถ้าบนกระจกนะย้ำว่าถ้าบนกระจกแบบฟีดเต็ม เรียกได้ว่าไม่มีแรงเบรก ใดๆ ฉันชอบความเป็นกระจกตรงนี้แหละตรงที่แบบว่า เราเหมือนแบบ คุมเองทุกอย่าง แต่ต้องใช้กับ ปลอกแขนนะ ยังไงก็ดูดอะแบบคือถ้ายิ่งเป็นคนเหงื่อออกอะ ฉันว่ายังไงมันก็ ดูด คือตอนนี้ฉันหันแค่ข้อมือไม่ได้หันแบบ ทั้งแขน โอเค ลอง Target Switch ดิ Jumbo Speed Switch เนี่ยตอนฉันจับยังไงให้มันเป็นเข้าอุ้งอย่างงี้วะ How ฉันสามารถจับ คอบน Mouse fingertip เหรอ โอ้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แปลกดีนะมันแบบ มันดูแปลกอะ มันดูแปลก แปลกในทางที่ดีด้วย เดี๋ยวต้องลองแบบใช้แล้วปรับตัวดูว่าแบบ จะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะ อาจจะมาเล่ามา Review ให้ฟังอีกรอบหนึ่งตอนนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราเอามาชั่งน้ำหนักดีกว่าว่าหนักเท่าไหร่เดี๋ยวฉันไปหยิบ ที่ชั่งมา ก็เดี๋ยวส่งท้ายด้วยน้ำหนัก Mouse ตัวนี้แล้วกัน 38.6 38.4 ประมาณ 38.5 กรัมแต่เหมือนที่ชั่งฉันมันเริ่มเก่าแล้วเลขมันเริ่มเพี้ยนๆ ในกล่องเขามีบอกมาว่าแบบ ฉันหนักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราไว้ เจอกันใหม่ Live หน้านะฮะวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้คืนนี้และวันพรุ่งนี้นะเป็นวัน ที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะครับว่าพวกนายน่ะ จะต้อง หลงรักเรื่องราวในวันพรุ่งนี้ยังไงล่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไป ลอง Mouse ตัวนี้ก่อนละ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิป Review เต็มๆมาให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันครับ
Precision kill.
Enemy down! I can't help you! I get you!